Amazon ได้ตัดสินใจยกเลิกโปรแกรม Just Walk Out นะครับที่ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถหยิบสินค้าจากในร้านค้าแล้วก็สามารถเดินออกจากร้านได้โดยแทบจะไม่ต้องมี process ของการชำระเงินเลย โดยพวกเขาเนี่ยจะปรับเปลี่ยนมาใช้รูปแบบของ Dash Cart นะครับที่เป็นกึ่งอัตโนมัติซะมากกว่านะครับ มีตะกร้าแบบพิเศษนะครับที่ลูกค้าต้องเข็นไปนะครับ แล้วทำไม Amazon จึงยกเลิก โอ้โห ดูเหมือนจะเป็นนวัตกรรมแห่งอนาคตนะครับสำหรับ Just Walk Out เนี่ย ใครเข้าไปลองใช้ใน Amazon Go แล้วก็รู้สึกว่า โอ้โห มันสะดวกมากๆนะครับ แต่มันนำมา implement จริง แล้วมันเจอปัญหาอะไรทำให้พวกเขาต้องยกเลิกไป ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Monday. Business Case Study.
สวัสดีครับ ผมดนทราดลจากดดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับรายการที่จะมาคุยเรื่อง Case Study ทางธุรกิจที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของ Just Walk Out ของ Amazon นะครับเราได้เห็นจากข่าวหรือว่าจากคลิปวิดีโอที่โหมันเป็นนวัตกรรมการช้อปปิ้งแห่งอนาคตนะครับเทคโนโลยีอย่าง Just Walk Out เอง แม้ดูเบื้องหน้าเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดูง่ายมากๆนะครับ มัน friendly กับผู้ใช้งานสุดๆนะครับ โดยเฉพาะประสบการณ์ในเรื่องการช้อปปิ้ง แต่ว่าถ้าพูดถึงเทคโนโลยีเบื้องหลังเอง มันเป็นอะไรที่โหดมากๆนะครับ ใช้เทคโนโลยี computer vision ใช้กล้องความละเอียดสูง การลงทุนในแต่ละสาขานะครับ ที่จะมี Just Walk Out เนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับ มันดูเหมือนว่ามันอาจจะลดต้นทุนในเรื่องของมนุษย์ไปได้ แรงงานที่เป็นมนุษย์นะครับ แทบจะไม่มีมนุษย์มาเกี่ยวข้องในทุก process ของร้านค้าแห่งอนาคตนี้ แต่มันกลายเป็นว่ายิ่งทำไปมันก็ยิ่งขาดทุนนะครับ มันไม่ได้เป็นการลดต้นทุนแต่อย่างใด กลับกันมันเป็นการเพิ่มต้นทุนซะด้วยซ้ำนะครับสำหรับการที่ Amazon ทำสาขาที่ใช้รูปแบบของ Just Walk Out เอง เราต้องย้อนกลับไปในตอนที่เจฟเบโซเองเนี่ยต้องการสร้างนวัตกรรมของร้านค้ารูปแบบใหม่นะครับ ในตอนแรกเนี่ยวิศวกรของ Amazon เนี่ยคิดว่าควรจะใช้พวกชิป อาร์ เอฟ ไอ ดี นะครับ แล้วก็ใส่ในผลิตภัณฑ์นะครับ เพื่อคอย tracking สินค้าที่ถูกนำออกจากชั้นวางนะครับ หรืออาจจะเป็นการให้ลูกค้าใช้สมาร์ทโฟนเพื่อสแกนบาร์โค้ดของผลิตภัณฑ์ แต่ว่าเราทุกคนทราบดีนะครับว่าเจฟเบโซเองเนี่ยไม่ชอบสิ่งที่มันมีอยู่แล้วในตลาดนะครับ ถ้ามองไปที่ อาร์ เอฟ ไอ ดี หรือว่าการใช้สมาร์ทโฟนเพื่อสแกนบาร์โค้ดโอ้โห มันเป็นเรื่อง basic มากๆนะครับ แล้วก็ทุกคนสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเจฟเบโซจึงผลักดันให้ทีมวิศวกรของ Amazon เนี่ยสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะครับในเทคโนโลยีโดยเฉพาะเรื่องของการช้อปปิ้งแบบออฟไลน์นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพวกเขาจึงได้ตัดสินใจสร้างแนวคิดใหม่ขึ้นมาก็คือมีการติดกล้องไว้บนเพดานนะครับ แล้วก็มีอัลกอริทึมเบื้องหลังที่จะพยายามตรวจจับนะครับ เมื่อลูกค้าเลือกผลิตภัณฑ์ แล้วก็ทำการเรียกเก็บเงินจากพวกเขานะครับ มีการใช้เครื่องชั่งนะครับที่ซ่อนอยู่ภายในชั้นวางนะครับ รวมถึงเซ็นเซอร์เพื่อดูว่าผลิตภัณฑ์ตัวใดเนี่ยมันถูกนำออกไป แล้วก็เป็นการยืนยันว่าใครกำลังซื้ออะไรนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือทำไม Amazon จึงเลือกเปิดเป็นร้านของชำนะครับ ทั้งที่พวกเขาไม่มีความถนัดในด้านนี้เลยนะครับ เมื่อเทียบกับคู่แข่ง โดยเฉพาะอย่าง Walmart เองนะครับ ที่ค่อนข้างเชี่ยวชาญในเรื่องนี้มากกว่า ก็ต้องบอกว่าชาวอเมริกันโดยเฉลี่ยเนี่ยซื้อเสื้อผ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพียงไม่กี่ครั้งต่อปีนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อแนวคิดนี้มาเริ่มเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบสาม นะครับ ชาวอเมริกันซื้ออาหารโดยเฉลี่ย หนึ่งจุดเจ็ด ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ นั่นทำให้เป็นตลาดที่น่าสนใจสำหรับพวกเขานะครับ ที่จะลอง implement เทคโนโลยีใหม่นี้ขนาดของซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ มีแนวคิดหลากหลายนะครับในตอนเริ่มต้นของโปรเจกต์นี้เอง ตอนแรกเองเนี่ยมีการจำลองซูเปอร์มาร์เก็ตขนาด หนึ่งหมื่นห้าพัน ตารางฟุตนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ไม่ใช่เป็นเหมือน เซเว่นอีเลฟเว่น หรือว่าร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ แต่เมื่อได้ทำการทดสอบนะครับ พบว่าประสบการณ์การช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่เกินไปเนี่ยมันก็มีความซับซ้อนเกินไปนะครับ ลูกค้าต้องรอเข้าแถวเพื่อชั่งน้ำหนักเนื้อสัตว์ อาหารทะเลและผลไม้นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่อย่างที่เราเคยเข้าไปในโลตัสหรือว่าบิ๊กซีนะครับ ก็คือต้องมีการชั่งน้ำหนักนะครับ แล้วก็แปะราคาสินค้าเพื่อทำการเรียกเก็บเงินนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ โอ้โห process ที่ยุ่งยากเหล่านี้เนี่ย มันแทบจะตรงข้ามกับสิ่งที่เจฟเบโซต้องการนะครับ นั่นก็คือการที่ไม่ต้องการให้ลูกค้าต่อคิวให้เสียเวลานะครับ สุดท้ายพวกเขาก็ยกเลิกไซส์ขนาดใหญ่ออกไปนะครับ แล้วก็เลิกขายพวกผลไม้เนื้อสัตว์ชีสนะครับ แล้วก็หันไปใช้รูปแบบร้านสะดวกซื้อที่มันเล็กกว่ามากนะครับและต้องบอกว่าการ implement ใช้จริงเนี่ยก็ต้องมีการทดสอบเป็นอย่างมากนะครับ ในตอนแรกเนี่ยมีการทดสอบโดยให้เหล่าพนักงานเนี่ยพยายามที่จะหลอกกล้องเหนือศีรษะและอัลกอริทึมของ Computer Vision นะครับ ด้วยการสวมเสื้อโค้ทหนาๆนะครับ หรือว่าอาจจะเดินโดยใช้ไม้ค้ำยันหรือว่าเข็นรถเข็นนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยก็ให้ถูกนำร่มมาเข้ามาในร้านด้วยนะครับ เพื่อดูว่ามันจะบดบังมุมมองของกล้องหรือไม่นะครับ ความท้าทายก็คือเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมักจะถูกหลอกบ่อยครั้งมากๆนะครับในตอนที่ทำการทดสอบ ซึ่งเมื่อเอาไป implement จริงเนี่ยอาจจะเกิดปัญหานะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของสภาพแวดล้อมแสงเงา ความลึกการจัดวางผลิตภัณฑ์บนชั้นวางนะครับ ร่างกายที่ถูกปกปิด หรือแม้กระทั่งเด็กเล็กๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นความท้าทายสำหรับอัลกอริทึม Computer Vision เหล่านี้เช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากมีขนาดไซส์ตัวที่ค่อนข้างเล็กนะครับทำให้คอมพิวเตอร์มันแยกยากนะครับ ระหว่างเด็กหรือผู้ปกครอง ผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะยกพวกเขาไว้บนไหล่นะครับ หรือว่าอุ้มเขาไว้ในอ้อมแขน หรืออาจจะเข็นไปในรถเข็นเลยด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งทำให้อัลกอริทึมในการระบุตัวตนลูกค้าเนี่ยมันสับสนมากๆนะครับ ซึ่งหลังจากแก้ไขกัน โดยใช้เวลานานแล้วก็จ้างนักเทคโนโลยีที่อัจฉริยะมากมายนะครับเข้ามาร่วมทีมในการพัฒนาเซ็นเซอร์รวมถึงอัลกอริทึมที่อยู่เบื้องหลังร้านค้าแห่งนี้นะครับสุดท้ายรูปแบบโปรแกรม Just Walk Out ใน Amazon Go เนี่ยก็ได้เปิดให้บริการแก่สาธารณชนในเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด นะครับโอ้ตอนนั้นเนี่ยสื่อประโคมข่าวเป็นอย่างมากนะครับว่ามันเป็นการมองไปสู่โลกอนาคตของการช้อปปิ้งเลยนะครับตอนนั้นเองเนี่ยเบโซจินตนาการถึงร้านค้า Amazon Go ที่มี Just Walk Out ไปทั่วทุกหนทุกแห่งในสหรัฐอเมริกานะครับแต่ผ่านไปเจ็ดปีเนี่ยมันเพิ่มมาแค่ยี่สิบหกสาขาเพียงเท่านั้นนะครับไม่ต้องพูดถึงผลลัพธ์ทางด้านการเงินนะครับเพราะว่าโอ้โหมันขาดทุนยับเลยนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้ของเบโซแต่ทางเบโซเองเนี่ยก็ยังมองว่ามันเป็นการเดิมพันกับเทคโนโลยี computer vision และเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับซึ่งมันเป็นการทดลองระยะยาวแน่นอนว่ามันต้องใช้เงินเดิมพันที่สูงมากๆนะครับแม้จะพยายามที่จะปรับโมเดลเริ่มที่จะให้ลิขสิทธิ์นะครับในส่วนของระบบ Just Walk Out ให้กับผู้ค้าปลีกรายอื่นๆหลายแห่งนะครับเช่นร้านสะดวกซื้อแผงขายของในสนามบินนะครับแต่ดูเหมือนว่ารูปแบบของ Amazon Dash Cart เองเนี่ยจะมีผลตอบรับทางการเงินที่มันคุ้มค่ากว่านะครับแม้มันจะไม่ดูเป็นเทคโนโลยีที่เวอร์แบบโอ้โหดูเหมือนเป็นร้านค้าแห่งอนาคตนะครับแต่ Just Walk Out เองเนี่ยก็ทำให้ Amazon ได้เรียนรู้นะครับว่าพวกเขาเติบโตมาจากการค้าออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์ม e-commerce นะครับแม้เทคโนโลยีด้าน e-commerce ของพวกเขาเนี่ยจะล้ำเลิศมากแค่ไหนนะครับแต่สุดท้ายเมื่อมายุ่งเกี่ยวกับร้านค้าปลีกที่เป็นออฟไลน์นะครับหากต้องการแข่งขันอย่างจริงจังกับยักษ์ใหญ่อย่าง Walmart หรือ Kroger นะครับในอุตสาหกรรมร้านขายของชำของสหรัฐเนี่ยที่มีมูลค่าประมาณ เจ็ดแสน ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งทั้งเรื่องปัญหาด้านเทคโนโลยีเองนะครับที่ยังพบปัญหาอยู่ในหลายๆส่วนนะครับอย่างที่กล่าวไปข้างต้นรวมถึงต้นทุนทางการเงินนะครับที่สูงมากๆนะครับแม้ขนาดร้านขนาดเล็กเองก็ต้องใช้เงินลงทุนสูงนะครับเพราะต้องมี Data Center มีเทคโนโลยีเซนเซอร์เทคโนโลยีตาชั่งเทคโนโลยี Computer Vision กล้องความละเอียดสูงนะครับลงทุนสูงมากๆนะครับแม้จะลดในส่วนของพนักงานแต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้องเสียให้กับเรื่องราวของเทคโนโลยีอยู่ดีทำให้ไม่สามารถแข่งขันได้อย่างแท้จริงกับร้านค้าปลีกแบบดั้งเดิมสุดท้ายดูเหมือนว่าตอนนี้ Amazon ก็ต้องถอยลงมาก้าวหนึ่งนะครับแล้วก็ปรับมาใช้ระบบ Amazon Dash Cart ที่ดูมีความเป็นไปได้โดยเฉพาะเรื่องของทางการเงินมากกว่านั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของโปรแกรม Just Walk Out ของ Amazon ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ